สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำ dungeon ระดับวีรชน ถ้าเราต้องการลง dungeon ระดับวีรชน เราต้องเคลียร์ quest ทั้งหมดนะครับ quest สีเหลืองทั้งหมดเลย แล้วมันจะจบที่ความสงบสุขที่เยือนที่มาเยือนอีกครั้งหนึ่งทับหนึ่งนะครับถึงตรงนี้ ดังนั้นเราจะต้องไปทำ quest อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ นี่ ป่ามังกรจุติ ในส่วนของหุบเขาที่ถูกลืมตรงนี้ ซึ่ง monster มันจะมีตั้งแต่ สองร้อยเก้า ถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าตอนคุณทำ quest เนี้ยเลเวลคุณ สองร้อย นะครับ มีเลเวลข้อมูล หนึ่ง สอง อะไรพวกนี้ แล้วก็ทำ quest สีเหลืองอย่างเดียว นะ เหลืองอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ไปทำสีน้ำเงินนะครับ อ่า เชื่อว่าน่าจะผ่านได้ น่าจะผ่านได้ด้วยตัวด้วยตัวคุณเองคนเดียว นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำ quest สีฟ้าด้วย มันต้องไปเจอกับ monster หายาก เลเวล สองร้อยยี่สิบ มันจะยากมากสำหรับคุณคนเดียว ดังนั้นควรเหน็บเพื่อนไปด้วย หนึ่ง หรือ สอง คนไปช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าทำ quest เหลืองอย่างเดียว คิดว่าไม่น่ามีปัญหา ถ้าระดับพลัง สี่หมื่น กว่าขึ้นไป นะครับ อ่ะ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะสาม คุณจะ อ่า มันก็จะมี องค์นะครับ มันจะ อ่า เขาเรียกว่า quest quest จบองค์อ่ะนะ น่าจะเป็นองค์ที่ห้าหรืออะไรเนี่ยครับ ก็ไล่ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอ พอทำเสร็จปุ๊บ อ่า ตรงนี้มันก็จะเปิดนะครับ นี่ ในส่วนของตรงนี้ นะ มันก็จะเปิดให้เราเข้า dungeon วีรชน dungeon วีรชน ข้างในต่างกับข้างนอก ต่างกับ dungeon ปกติไหม ถ้าเป็นเรื่องของ mechanic ไม่ต่างนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีมันมหาศาลมาก พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันค่า status ของ monster ที่อยู่ข้างในเนี่ย มัน มันโหดมาก ดังนั้น มันจะไม่มีการ bot นะครับ มันจะไม่มีการเดินลากมอนมหาศาล แล้วก็ ฟาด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 ตายนะครับ เว้นแต่ว่าคุณ คุณแบบพลังเยอะมาก พลังเยอะกว่า dungeon นั้นเยอะมาก โอเคคุณอาจจะทำแบบเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาคนปกติทั่วไปก็จะค่อยๆลากแล้วก็ค่อยๆตีทีละนิดทีละนิด ส่วนข้อมูลของรางวัลก็จะตามตามข้อมูลเลย คุณมีสิทธิ์ ที่จะได้ของสีน้ำเงินส่องสว่างเยอะขึ้น แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้ ของรางวัลสีม่วงนะครับ โดยเฉพาะตรา จะมีโอกาสได้ตราสีม่วงอย่างแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันกับตอนที่คุณลงตราไอ้ดันปกติ ตราสีม่วงก็ status นะครับ อย่างเช่นถ้าไปเทียบกับตราของ dungeon หนึ่งร้อยเก้าสิบ พื้นฐานเนี่ย เอช พี สตาร์ท สามพันห้าร้อย อันนี้ก็ ห้าพันหกร้อย นะครับ พลังป้องกัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็ หกร้อยแปดสิบ นะครับ ตีกลมๆว่าค่า status น่าจะเหนือกว่ากันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมว่าจะที่บวกนะครับ แต่ว่าการจะบวกมัน อ่า มันจะบวกได้แค่ไหน อ่า เดี๋ยวลองไปดูเบื้องต้นนะครับ การประเมินคร่าวๆนะ อ่า ถ้าผมจะลองบวกมันดู ก็เดี๋ยวลองถอด อ่า ปลดออกนะครับ ไหนนะ อ่า นี่ ถ้าสมมติว่า อ่า ผมเอาตรานี้มานะครับ แล้วจะเปลี่ยน เอาตรา สามสิบ ยัดเข้าไป ได้แค่ขั้นห้า เห็นไหม เอาตรา สามสิบ สีฟ้านะครับ ยัดเข้าไปได้แค่ขั้นห้า เอช พี จาก เจ็ดพัน จาก ห้าพันหกร้อย เหลือ เจ็ดพัน กลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ดังนั้น อ่า ถ้า ถ้าคุณยังไม่พร้อม ยังไม่มีวัตถุดิบมหาศาลมากๆนะครับ ที่จะ ที่จะขึ้นตราระดับวีรชนสีม่วงเนี่ย อย่าไปขึ้น เพราะว่าของเก่าของคุณเนี่ย เนี่ย ของเก่าของคุณมัน เห็นไหม ขั้น สามสิบ พลัง หมื่นสองพัน นะครับ แล้วถ้า แล้วถ้าเกิดว่าเอาอันนี้ไปใส่อันใหม่ มันอัพอันใหม่ได้แค่ เอช พี เจ็ดพันห้าร้อย พลังหายไป เลือดหายไป ห้าพัน นี่พลังหายไปเยอะนะ ดังนั้น เรื่องตรา สีม่วงวีรชนเนี่ย หากได้มาใหม่ๆ แล้วยังไม่สามารถ ทำตี ตีและทำมันจนอย่างน้อยๆขั้น สิบห้า นะครับ ก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเปลี่ยนตรา หมกหมกดองดองมันไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย ไม่ต้องสืบแพงแน่นอนนะครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ อ่า คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้จะเป็นคลิปลงดันเจี้ยน วีรชน นะ ของ สุสานแห่งการเสียสละนะครับ ลงไปก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่พาที่ช่วยๆกันลงนะครับ ก็นั่นแหละสภาพนะครับ ก็ตายตายตามเรื่องตามราว แล้วก็ได้ของ ม่วงมาหนึ่งชิ้นก็คือตรานะครับ ยังไม่ได้อะไรเป็นพิเศษ อ่ะ ถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ